ตัวอย่างที่ 36 ในหน้า 26 นะคะ เขาบอกว่า F เนี่ยเป็นจุดโฟกัสของพาราโบลารูปนี้ แล้ว C ก็เป็นจุดศูนย์กลางของวงกลม ส่วนของเส้นตรง FC เราก็ต้องหาทั้ง F ทั้ง C ตัดวงกลมที่จุด T ส่วนของเส้นตรง FT มีความยาวเท่าไหร่ ก่อนอื่นดูสมการพาราโบลาก่อนนะคะ ก่อนอื่นเราก็จัดให้ y กำลังสอง y กำลังสองอยู่กับ 2y ค่ะ แล้วก็ย้าย 4x มาเป็นลบ 4x ย้ายบวก 9 มาเป็นลบ 9 นะคะ อันนี้ต้องเพิ่มพจน์ท้าย พจน์ท้ายก็เอาพจน์กลางหารด้วย 2 ได้ 1 ยกกำลังสอง บวกเข้าไปทั้ง 2 ข้าง <coughs> ก็จะได้เป็น y ลบ 1 เลยเนาะ y ลบ 1 ทั้งหมดกำลังสอง อันเนี้ย <coughs> ตรงนี้คือลบ 8 นะคะ เพราะฉะนั้นเราดึงลบ 4 ออก ก็เลย x บวก 2 ใช่ไหมคะ <coughs> จุดโฟกัส โอเค เราจะได้เฉพาะจุดยอด จุดยอดคือลบ 2 กับ 1 นะคะ จุดยอดคือลบ 2 กับ 1
ตั้งไลน์กลุ่มเนาะพี่น้อย
ค่ะ ต่อไปเราต้องหาโฟกัสงั้น c เท่ากับลบ 1 จุดยอดคือลบ 2 1 ตรงนี้ค่ะ 4 4 4 คูณลบ 1 ถูกไหมอันนี้พาราโบลารูปอะไร y กำลังสอง y กำลังสองก็จะต้อง y กำลังสองก็ซ้ายขวา แต่ว่า c ติดลบงั้นพาราโบลาจะได้รูปนี้นะคะครูเขียนอันนี้เลยแล้วกัน อ๋อ อันนี้คือจุดยอดคือลบ 2 กับ 1 ค่ะ จุดยอดคือลบ 2 กับ 1 เดี๋ยวครูวาดโฟกัสให้ <coughs> จุดยอดคือลบ 2 1 จุดโฟกัสจะอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจากลบ 2 ไปทางนี้ ใช่ป่ะ ไปทางนี้ค่ะ ก็จะเป็นลบ 3 ไปอีก 1 หน่วยค่ะ ไปอีก 1 หน่วย ระยะคือ 1 หน่วย จากจุดยอดไปจุดโฟกัสระยะคือ 1 หน่วย จากลบ 2 นะคะ จากลบ 2 ลบอีก 1 ก็จะกลายเป็นลบ 3 กับ 1 โอเคค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้จุดโฟกัสและ โฟกัสคือลบ 3 กับ 1 นะคะ จุดโฟกัสคือลบ 3 กับ 1 จากนั้นหาจุด C จุด C ง่ายเลย จุดศูนย์กลางของวงกลม ดูสมการวงกลม สมการวงกลมคือ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ 6x บวก 4y บวก 12 เท่ากับ 0 ค่ะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลย จุดศูนย์กลางอันนี้หาร 2 ก็ได้ 3 นะคะ อันนี้ลบ4หารด้วย2ก็ได้เป็นลบ2ค่ะ จุดศูนย์กลางชื่อว่าจุด C นะคะ ต่อไปเราจะหาส่วนของเส้นตรง FC ตัดกับวงกลมที่จุด T ส่วนของเส้นตรง FC ตัดกับวงกลมที่จุด T ค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ ต้องหา จาก F ไป วงกลม เราลองดูเส้นนี้เนาะ นะคะ F คือลบ3 1จุดศูนย์กลางของวงกลมเดี๋ยวครูวาดวงกันแวบเนี่ยค่ะ จุดศูนย์กลางของวงกลมคือ3กับลบ2ค่ะ <coughs> T จุด T จุดนี้จุด T จุด T ค่ะ T หาพิกัดของจุด T ก่อน นะคะ
อร่อยมาก เมื่อวานก็ยำไอ้ลูกสาวให้ยำ
โอเค อันนี้จุด C เราจะหาความยาวของ FT หาความยาวของเส้นนี้นะคะ เพราะฉะนั้น FT ความยาวของมันเนี่ย ความยาวของ FT เท่ากับ FC ทั้งเส้น ลบด้วย TC หาเฉพาะตรงนี้หา FT
ลืมบอกพี่โอว่าบ่าย
เฉพาะตรงนี้
3เดี๋ยวไปตัด
ก็ต้องเอาทั้งเส้นตั้งลบด้วย TC TC ก็คือรัศมี TC ก็คือรัศมีค่ะ วงกลมวงนี้รัศมีเท่าไหร่ วงกลมวงนี้รัศมีเท่าไหร่ อ่ะเราหาก่อน TC นะคะ คือรัศมี รัศมีเราก็หาจาก สมการนี้เลย หาจากสมการนี้เลย นะคะ สมการนี้ค่ะรัศมีเท่าไหร่เรามาหาเลยสมการวงกลมเนาะ ก็จะเป็น x กำลังสองลบ x บวก <coughs> บวก3กำลังสอง แล้วก็บวกด้วย y กำลังสองบวก 4y บวก2กำลังสองเท่ากับลบ12บวก9บวก4 <coughs> อันนี้9บวก4เป็น13ก็ได้1โอเคค่ะ อันนี้ก็คือ x ลบ3กำลังสองบวกด้วย y บวก2กำลังสองค่ะ ตรงนี้คือ r กำลังสองเท่ากับ1เพราะฉะนั้น r เท่ากับ1ค่ะ tc เท่ากับ1 tc คือรัศมีค่ะ เพราะฉะนั้นก็ยาวเท่ากับ1เพราะฉะนั้นหา fc ตัวเดียวจ้า f ถึง c ก็ square root 3ลบ3 3ลบ3ก็คือ3บวก3กำลังสอง แล้วก็ลบ2ลบ1กำลังสองได้ fc เท่ากับเท่าไหร่6กำลังสองเป็น36 36 บวกกับอีก 9 36 บวก 9 ได้ 45 ได้ square root 45 ค่ะ เพราะฉะนั้น FT ใช่ป่ะ ให้หาความยาว FT ก็คือ square root 45 ลบ 1 ค่ะ ตอบเท่านี้ก็ได้ square root ตาย โทษทีลูก <laughs> ลืมดู <coughs> อ่ะลองดูใหม่ก็ได้นะคะ เขาบอกว่า F C F C ค่ะ จากจุด F ไป C เนี่ย ตัดวงกลมที่จุด T เมื่อกี้ F เรารู้แล้วเนาะ จุดโฟกัสลบ3 1 C ก็คือจุดศูนย์กลางนะคะ เส้นตรง FC ตัดวงกลมที่จุด T ให้หาความยาวของ FT เพราะฉะนั้นหาแค่นี้ก็เอาทั้งเส้นตั้ง FC ตั้งลบด้วย TC ก็จะเหลือ FT นะคะ เพราะฉะนั้นแต่ TC เนี่ยคือรัศมี รัศมีก็หามาจากตรงนี้นะคะ จัดสมการปุ๊บครูไม่ท่องสูตรนะครูไม่ท่องสูตรนะคะ อันนี้ r กำลังสองเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นรัศมีก็ 1 ด้วย มาถึงได้ลบด้วย 1 นะคะ ต่อไป FC ก็คือระยะจากจุด F ถึงจุด C ก็แทนค่าสูตรไปเอามาลบกัน เพราะฉะนั้นก็ตอบแค่นี้ จ้า